ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับ เราไปดูโอ้โหยังไม่ทักทายเลยครับที่การพบกันระหว่างลูกแมนฝนจางชลบุรีกางเกงสีแดงนี่ครับเดินบุกเดินลุกเดินไล่ครับแล้วก็มอนยันหลักเมื่อสักครู่นี้พบกับซีอุยสอสุนันทชัย ดูนะครับการแลกโอ้โหศอกแหมซีอุยนะมีทั้งศอกซ้ายศอกขวา แล้วก็อาวุธแพรวๆนี่นะครับ ถ้าอยู่ในเนี่ยเป็นของเขาแต่ว่าขณะที่ลูกแมนนั้นก็เล่นนอกเล่นในได้เหมือนกันครับ เอาแล้วครับแลกแล้วครับศอกใครจะหนักกว่ากัน จับตาดูครับ อันนี้แหละซิลเลยครับซิลคู่ดุเดือดประจำปี 2555 ดูนะครับเป็นอย่างไรเมื่อ 10 ปีที่แล้วนี่ครับดุเดือดอย่างนี้ เดินเข้าไปปล้ำในหมดยกครับปล้ำในกันอีกแล้ว เอาแล้วครับเทลงไป ลุกขึ้นมาเดินเข้ามาครับ ลูกแมนลูกแมนลูกแมนใส่เดินเข้าไปโอ้โหลูกแมนเสียบลูกนี้หักลงไป เอาละครับจะหักอีกทีหนึ่งจะเอาลงให้ได้ยังไม่ได้เอาเกี่ยวลูกนี้ลงไปอีกแล้ว